สวัสดีค่ะมามาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Marconi Grand นะคะ วัดโขดหินทับมาค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำการตีผังแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ใช้แมคโครนะคะ ขุดฐานรากนะคะ เพื่อจะทำการ ลงเสาเอกนะคะ วันพฤหัสสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนนะคะ การตีผังนะคะแต่ตีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ในส่วนของการขุดหลุมตอหม้อนะคะ ว่าดำเนินการยังไงนะคะ The Marconi Grand ค่ะ เริ่มต้นแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ บ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ หน้าบ้านกว้างมาก 17 เมตรนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบ้านสไตล์แบบใช้หลังคา CPAC โมเนีย นะคะ ทรงปัญญานะคะ ใครที่ชื่นชอบทรงปัญญานะคะ ก็ลองแวะเวียนมาดูนะคะ พื้นที่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 40 ตารางวาจนถึง 89 ตารางวานะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ มาลองดูทำเลกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ด้านหน้าของตัวแปลงนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็ เป็นแปลงที่ 3 นะคะ ลูกค้า แปลงที่ 3 ที่ เราทำการตีผังเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของการตีผังหน้างานนะคะ วันนี้ที่มาตรวจสอบดูก็ ตีผังได้ตรงตามแบบแต่เราแก้แบบเล็กน้อยนะคะ ก็เลยต้องตีผังปรับผังใหม่นะคะ แล้วก็ ขยายขนาดตอหม้อเพิ่มนะคะ ตรงนี้ก็คุยกับทีมงาน ผู้คุมงานนะคะ เคลียร์การแก้ไขได้นะคะ ลูกค้าบางท่านอันนี้ตีผังแล้ว เขาจะแก้ให้เราไหมแก้ได้นะคะสำหรับท่านที่กำลังจะดำเนินการก่อสร้างแล้วแบบตีผังออกมาแล้วให้มัน พอมาเดินเล่นในหลักที่เขาปักไว้แล้วรู้สึกมันยังแบบไม่ลงตัวนะคะ ก็ปรับได้นะคะ ลูกค้าเพิ่มเงินให้เขาไปนะคะ ตรงนี้ถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ ลูกค้าเสาแดงด้านซ้ายขยับไปด้านขวานะคะ ตรงเนี้ยถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ ถนนกว้างมากนะคะ จอดรถ 2 คันคู่กันเนี่ย แล้วก็รถวิ่งสวนกันสบายๆค่ะ ถนนกว้างมาก ถนนภายในโครงการนะคะ 8 เมตรนะคะ กว้างนะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราจะดำเนินการก่อสร้าง The Marconi Grand นะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ 1 ชั้น ทรงปัญญานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ ตอบโจทย์ลงตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ วัดโขดหินนะคะ อยู่หลังวัดโขดหินอยู่ติดกับบุญรักษา 7 นะคะ ลูกค้า ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมดูได้นะคะ ติดกับหมู่บ้านแพรวดาว หมู่บ้านบุญรักษา 7 นะคะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการ ขุด หลุมตอหม้อนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่สนใจแวะเวียนมาเยี่ยมชมดูกันก่อนนะคะ ตอนนี้ เรายังไม่ได้ขึ้นป้ายนะคะ ป้ายที่เห็นเป็นป้ายอันเก่านะคะ เดี๋ยวจะมีป้ายอันใหม่มาติดตั้งให้นะคะ นี่ก็มีการขยาย ในส่วนของพื้นที่การขุดตอม่อใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเล็กน้อย แต่สามารถทำงานได้นะคะ เนี่ยเป็นการขุดหลุมตัวตอม่อของตัวโครงการนะคะ รวดเร็วนะคะ ลูกค้าไม่ยุ่งยาก คนขุดเขาก็มืออาชีพอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นทีมงานก่อสร้างนะคะ เพิ่งขุดได้หลังเดียวนะคะ เราจะขึ้นพร้อมกันทั้งหมด3หลังนะคะ ตอนนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ The Marconi Grand นะคะ เป็นบ้านทรงปัญญา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ รายได้อยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ สามารถยื่นกู้ได้เลย หรือท่านลูกค้าที่มีสวัสดิการซื้อบ้านนะคะ อยู่รายได้ประมาณ 15,000 ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ หรือท่านที่มีพ่อแม่พี่น้องได้รับเงินเยียวยา 5,000 จากโครงการไทยไม่ทิ้งกันนะคะ รายได้อยู่ที่ 17,000 ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ผ่อนเบาๆค่ะ ลูกค้าแค่ประมาณ 7-8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาว่ากำลังวางแผนการเงินนะคะ ก็ฝากโครงการ The Marconi Grand ไว้ด้วยนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูทำเลโครงการกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ